ต่อไปยังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของน้ำนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะไปดูแผนในการระบายน้ำของกรมชลประทานกันดีกว่านะคะ หลังจากสถานการณ์น้ำในภาคเหนือตอนบนเข้ามาเติมในพื้นที่จะมีแผนในการระบายน้ำอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันค่ะ ทางด้านของท่านอธิบดีกรมชลประทานค่ะก็ได้กล่าวว่าได้มีการปรับลดการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาแบบขั้นบันไดนะคะอยู่ที่อัตรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะเนื่องจากน้ำนะคะจากภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยลดลงและการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาและก็รอรับปริมาณน้ำฝนส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนยังคงทรงตัวนะคะก็ขอให้ประชาชนค่ะที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยแล้วก็บริเวณที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำต่างๆนะคะอย่างเช่นที่คลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอำเภอเสนาตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่นะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ขอให้ประชาชนค่ะที่อยู่ในพื้นที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็ขนของขึ้นสู่ที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยารองรับปริมาณน้ำตอนบนของประเทศนะครับบริเวณสถานี ซี สอง อำเภอเมืองนครสวรรค์ปริมาณน้ำไหลผ่านครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีแนวโน้มลดลงนะครับแล้วก็ยังต่ำกว่าตลิ่ง สี่จุดห้าห้า เมตรครับส่วนสถานี ซี สิบสาม เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีแนวโน้มทรงตัวพร้อมยังคงใช้ระบบชลประทานทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับรับน้ำเข้าไปในอัตราที่เหมาะสมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทั้งฝั่งตะวันตกและก็ฝั่งตะวันออกหากระดับน้ำทางตอนบนเพิ่มสูงขึ้นและส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะนะครับ
เพราะ